สวัสดีครับผมพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยกับช่องเรื่องราวสาระดีๆนะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูฟาร์มไก่ชนนะครับขอบคุณฟาร์มไก่ชนของคุณ วิชิตชัยไก่ชนนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโนนอุดม ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็น สายพันธุ์กับโก้นะครับเป็นไก่เลื่องลือชื่อในเขตน้ำขุนนี่เองนะครับราคาก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมากับผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ข้าวเปลือกตราไก่เงินล้านนะครับวันนี้มาดูสมรรถนะของไก่นะครับเมื่อกิน ข้าวเปลือกตราเงินล้านเข้าไปแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับ คุณวิชิตชัยไก่ชนนั้นนะครับได้เลี้ยงไก่สายพันธุ์กับโก้มานานพอสมควรนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเจเนเรชันที่ 3 ของกับโก้นะครับผมซึ่งเป็นไก่พม่านะครับซึ่ง เน้นที่ ตีต่อย นะครับทุบนะครับ เป็นยังไงนะครับเมื่อกินอาหารนี้เข้าไปแล้วนะครับทำให้เรี่ยวแรงของไก่นั้นดีขึ้นนะครับไก่ดูกำยำนะครับตีเก่งนะครับแล้วก็โตไวนะครับมีกล้ามกำยำที่ดีนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณสำหรับฟาร์มไก่ชนของคุณวิชิตชัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสายพันธุ์ที่3นะครับเจเนเรชันที่3ของไอ้ ตัวกับโก้นั่นเองนะครับที่เลื่องลือชื่อในเขตนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อไอ้โกโก้นะครับไม่ใช่โกโก้แปะมินบุรีนะครับเป็นโกโก้ไก่นะครับชื่อโกโก้นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ ได้รวบรวมสายพันธุ์มาหลายๆสายพันธุ์รวมกันนะครับจากไอ้กับโอนั่นเองมาเป็นเจเนเรชันที่3นี่นะครับเป็นไก่ชนที่สวยมากนะครับแล้วก็มี สภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ท้าแข้งมาเยอะพอสมควรนะครับมีหลักชัยอยู่เบื้องหน้านั่นเองนะครับ เป็นไก่เงินล้านที่ตีกินมาเยอะแล้วนะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ยอมรับใน ชนแถวนี้นะครับซึ่งนำไปท้าแข้งหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับวันนี้มาดูว่า ตัวกับโก้นะครับหรือ ไอ้โกโก้ตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับไปดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทุก ทิศทุกทางของไอ้ตัวโกโก้นะครับซึ่งเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าไก่ ไอ้เจ้าพันธุ์สายพันธุ์กับโก้นี้นะครับว่าเก่งดีตีแรงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากร้านสุทัศน์วงศ์พาณิชย์ก็คือ ข้าวเปลือกตราไก่เงินล้านนะครับหาซื้อได้ที่ ร้านสุทัศน์วงศ์พาณิชย์นะครับจำหน่ายสินค้าเพื่อไก่ชนทุกชนิดนะครับขอบคุณร้านสุทัศน์วงศ์พาณิชย์ที่เอื้ออำนวยสินค้าเพื่อที่จะให้เรานั้นนะครับได้ประชาสัมพันธ์นะครับใครหลายคนที่กำลังเลี้ยงไก่ เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่นะครับเรามีอาหารเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้นำไป เลี้ยงนะครับในราคาที่ย่อมเยาราคาที่ถูกนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เลื่องลือชื่อในเขตนี้นะครับใครหลายคนนำไปใช้แล้วนะครับเกิดติดใจนะครับในอาหารไก่หรือ สินค้าผลิตภัณฑ์ของร้านสุทัศน์วงศ์พาณิชย์นะครับช่องตองก้าชาแนลนะครับขอนำเสนอทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านนั้นอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูไอจัวกับโก้เป็นยังไงไปดูครับ สำหรับไอตัวโกโก้นั้นนะครับเป็น generation ที่ 3 ของไอเจ้ากับโก้นะครับซึ่งเป็นพันธุ์สายดี ตีหนักตีแรงตีเก่ง นะครับ เกินขีดจำกัดของคนอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งนำสายพันธุ์นี้นะครับไปตีหลายๆที่นะครับเกิดชัยชนะมาก็หลายหนนะครับวันนี้เราได้มาเห็นของแท้นะครับของจริงนะครับจากค่ายวิชิตชัยไก่ชนนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับได้จับจองลูกไว้เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ ส่งลูกให้กับลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับไม่หวาดไม่ไหวนะครับแต่ว่าก็มีอยู่จำกัดนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจจะนำไก่ดีๆสายพันธุ์ดีๆมานำเสนอทุกท่านนะครับใครหลายคนอยากที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันใต้คลิปมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไก่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนถามคุณวิชิตชัยนะครับซึ่งเป็น เสมือนผู้เชี่ยวชาญทางด้านไก่นะครับมาตอบท่านนะครับ หลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไก่หรืออยากที่จะให้ไก่ของท่านนั้นตีดุดันดีขึ้นหรืออยากเปลี่ยนสายพันธุ์มาเล่นไอตัวกับโก้หรืออะไรนะก็ลองปรึกษามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม วันนี้ ก็คงที่จะอำลาท่านด้วยเสียงของไอ้เจ้ากับโก้นะครับ ไอ้โกโก้นี่คือไอ้โกโก้นะครับผมสายพันธุ์ไอ้กับโก้นั่นเองนะครับ สวยนะครับแดงดีเหลืองอลามนะครับแขนขาโอ้ขารู้สึกว่ากำยำนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ